สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมกล้าอัดคลิปวันที่ 13 มีนานะครับ 2566 วันนี้ก็มีบอนต้นโตๆมาแบ่งอีกแล้วนะครับ ต้นที่เห็นนะครับ ต้นที่เห็นก็จะเป็น เดี๋ยวอัดคลิปเดี๋ยวลุงกล้าจะไปทำงานนะครับ ก็อัดคลิปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีนี่เลยเจ้ามหาราชนะครับ มหาราชป้ายนะครับ มหาราชป้ายมี2กระถางนะครับ อยู่ในกระถาง4นะครับอยู่ในกระถาง4นะครับ ก็ ราคานะครับ ราคาที่รวมค่าจัดส่งนะครับ เพราะต้นโตมากๆนะครับ ต้นโต จะส่งวันพุธนะครับ ภายในวันพุธนะครับ ทีนี้วันพุธเนี่ยไปรษณีย์ไม่มีโปรสำหรับต้นไม้ก็ค่าจัดส่งจะแพงหน่อยนะครับ ก็ลุงกล้าขอปล่อยในราคาที่ กระถางละ 260 บาทนะครับ มหาราชนะครับ 260 บาทนะครับ แล้วก็นี่เป็น เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวป้ายสวยๆนะครับ ป้ายสวยๆต้นโตๆแล้วนะครับ ต้นโตๆเลยเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวป้ายสวยๆนี่นะครับ กระถางละ300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ เจ้าสาว อันนี้มาอีกหนึ่งตัวก็คือเป็น ชายชนนะฮะไม่ใช่ชายชนเป็นแม่ของชายชนเขาชื่อว่าอัปสรสวรรค์นะครับ ต้นโตๆฟอร์มกอหนาๆเยอะๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะส่งให้ภายในวันพุธนะครับ ก็ สำหรับอัปสรสวรรค์ก็250นะครับ ต้นโตไม้เกือบ4 เดือนแล้วนะครับ เลี้ยงอีกสักพักก็จะมีหัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสร้างหัวแล้วนะครับป้ายสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ฉ่ำๆนะครับ อัปสรสวรรค์นะครับ แล้วก็มาอีก2ตัวนี้ก็คือเป็นบอนสีที่ชื่อว่าบัวสวรรค์นะครับ บัวสวรรค์ป้ายนะครับ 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 ต้นโตๆนะครับ กระถาง4 นิ้วนะครับ กระถาง4 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นบัวสวรรค์ลุงกล้าขอปล่อยในราคาที่300 บาทนะครับ ส่งวันพุธนะครับ ทำสำหรับช่องการติดต่อของลุงกล้าก็จะมีเดี๋ยวลุงกล้าจะวาง ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะโทรหาลุงกล้าที่เบอร์ 095 นะครับ 095 419 นะครับ 5351 นะครับ 095 419 5351 ยังไงลุงกล้าก็ขอฝาก ช่อง YouTube ของลุงกล้าไว้ด้วยนะครับ ลุงกล้าบอนสี อันนี้ก็จะเป็นเทพอักษรานะครับ เทพอักษราก็100 บาทนะครับ 100 บาท มามันที่ถาดนี้นะครับถาดนี้ก็จะมี เศรษฐีหมื่นล้านนะครับ เศรษฐีหมื่นล้านต้นโตมากๆ ต้นโตมากๆ โอ้โห ต้นโตมากๆนะครับ ก็อยู่ที่160 บาทนะครับ160 บาท160 บาทเลยนะครับ เศรษฐีหมื่นล้านครับ แล้วก็จะเป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ครับซึ่ง ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยเจอกันนะครับพันท้ายนรสิงห์กัดสีสวยๆแล้วนะครับเริ่มกัดสีสวยแล้วนะครับ พันท้ายนรสิงห์ก็300 บาทนะครับ300 บาทต้นโตมากๆนะครับต้นโต มากๆอยู่ในกระถาง4เพื่อนๆสามารถจะไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทพสายรุ้งนะครับป้ายแดงๆประมาณนี้เลย แดงๆประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ที่ระยองครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแล้วก็ ช่วงเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกกระหน่ำลงมานะครับ เช้านี้ก็ฟ้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ เทพสายรุ้งนะครับเทพสายรุ้ง เทพสายรุ้งนะครับ กระถางละนะครับกระถางละ300 บาทครับต้นโตมากๆนะครับเทพสายรุ้งนะครับเทพสายรุ้ง300 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันอีกตู้หนึ่งครับตู้นี้นะครับ ก็จะมีมาแบ่ง เช้านี้จะมีมาแบ่งประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็จะมี ไล่เรียงกันไปเลยนะครับก็จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะครับ180 บาทนะครับองค์หญิงทอฝัน180 บาท แล้วก็จะมีเจ้าพรหมพิมานนะพรหมพิมาน150 บาทนะครับ ขอโทษนะครับ รัตนสิงห์150 บาทนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มนี้ก็คือเป็นอสงไขยนะครับมี3กระถางกระถางละ150 บาทเช่นกัน พรหมพิมานกระถาง5นะครับพรหมพิมานกระถาง5ก็180 บาทแล้วก็จะมีนี่ นางสุชาดานะครับเริ่มกัดสีแล้วนะครับเริ่มกัดสีแล้วก็150 บาท เป็นศิรานักปราชญ์อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์ด่างเหลืองประมาณนี้เลยนะครับ ก็200 บาทนะครับ200 บาท แล้วก็จะมีนี่เจ้าหน่อ หนุมานประสานกายนะครับ หนุมานประสานกาย แล้วก็นี่มีอีก2กระถางนี้สวยๆมากๆสวยมากๆนะครับบอนเก่าที่หายากๆอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ค่อยมีใครทำนะครับก็คือบอนกาบที่ชื่อว่าสิตามันถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจนะครับว่าต้นโตเป็นยังไงคือบอนสิตรามันนี่ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีแล้วหายากมากๆนะครับสิตามันนะครับสิตามันก็กระถางละ250 บาทนะครับ250 บาท มาอันนี้ก็เป็น เทพอักษราเช่นกันนะครับเทพอักษราก็120 บาทนะครับแล้วก็มีณเมืองนนท์อีก3กระถางนะครับนี่1 2นะครับหูเหลืองแล้ว3นะครับณเมืองนนท์ก็220 บาทนะครับ220 บาท แล้วก็จะมีนี่ มณีล้อมเพชรแผงนะครับมณีล้อมเพชรแผงแต่สวยนะครับแผงเขาแผงสวยด่างสวยๆเลยนะครับด่างสวยๆประมาณนี้เลยมีทั้งหมด4กระถางนะครับ กระถางนี้ก็อยู่ที่ 400 บาท400 บาท แต่ว่ากระถางนี้จะมี2ต้นใน1กระถางนะครับ ก็คือด่างทั้งคู่นะครับเพื่อนๆก็เอาไปแยกเองละกัน กระถางนี้ลุงกล้าขอแค่450 บาทครับ เพราะว่ามี2ต้นใน1กระถาง กระถางนี้ก็ด่างน้อยก็ขายตามหน้าไม้นะครับ ตามหน้าไม้ อันนี้ก็250 บาทนะครับ250 บาท แต่ว่าเขาก็ด่างนะครับ ใบด่างนะครับ ด่างนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็อยู่ที่350 บาทนะครับมณีล้อมเพชรแผงนะครับ มี4กระถางนะครับ แล้วก็จะมีต้นแม่นี่พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวสวยมากๆนะครับ ต้นแม่นะครับ นพเก้าโหนพเก้าโตใหญ่โตมโหฬารนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นเจ้าปอแก้วของคุณพี่จอยที่ยังฝากไว้นะครับ ก็ประมาณนี้มีประมาณนี้ต้นโตมากๆนะครับ ต้นโตมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับลุงกล้าก็จะมาแบ่งเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็โทรสอบถามหรือว่าต่อรองราคาลุงกล้าได้นะครับ เกาะเกร็ดมีนะครับ เกาะเกร็ดเศรษฐีพันล้านก็มีนะครับ แล้วก็นี่ บอนสีที่ชื่อว่าสยามนฤมิตนะครับสยามนฤมิตยังไงก็โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับ โทรสอบถามลุงกล้าได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ